ทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันไปเก็บกระเทียมป่ามาจ้ะจะมาลองทอดกินจ้ะ นี่จ้ะผสมแป้งใส่ลงไปแล้วจ้ะทอดได้มั่งแล้วนิดหน่อยจ้ะ ก็เลยนึกอยากให้ เอฟ ซี ให้ผู้ชมทุกท่านได้ดูจ้ะจะลองมาดู มาทอดยังไงใช้มือนะจ๊ะล้างมือแล้วจ้ะ ล้างแล้ว เนี่ยใส่แป้งโกกิเหมือนเดิมเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ กระเทียมใบกระเทียมก็ทอดได้จ้ะ โอ้เมนูทดลองก็ ก็โออยู่จ้ะ นี่จ้ะใบกระเทียม นี่จ้ะ รอให้เหลืองกรอบ มายุมายะ ก้านมันนะจ๊ะ เอากลับยังไงเนี่ย ใกล้จะขึ้นได้แล้วจ้ะ รอให้ก้านมัน กรอบอีกหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ ใบกระเทียมป่าทอดจ้ะ ทุกคนดูจ้ะ ลองทำดูนะจ๊ะอร่อยเวอร์เหมือนกันจ้ะ ไม่ได้แค่เอามาดองเอามาจิ้มน้ำพริกกินเอามาทอดก็ได้จ้ะ เมนูแนะนำของวันนี้จ้ะ ใบกระเทียมป่าทอดแปะชุบแป้งทอดจ้ะ ดูจ้ะทุกคน เมื่อวานตำแยฝรั่งทอด คนเข้าป่าไปด้วยกันนึกอยากกินใบกระเทียมทอด จัดจ้ะ อร่อยเวอร์เหมือนกันจ้ะ ลองทำกินดูนะจ๊ะ นี่จ้ะ มันจะออกเผ็ดๆหน่อยๆหอมใบกระเทียมหน่อยๆหู ขอบอกจ้ะ กินเล่นอร่อย นี่จ้ะใกล้จะกรอบแล้วจ้ะ รอตอนสุกอีกทีนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาให้ดูตอนสุกจ้ะ ทุกคนนี่จ้ะ ใบกระเทียมป่าทอดจ้ะ ชุบแป้งทอดจ้ะ เมนูทดลองจ้ะ ได้ผลเกินคาดจ้ะ นี่จ้ะ อืม กรอบอร่อย ฉุนใบกระเทียมนิดๆโดยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยจ้ะ อีกอันนึงจ้ะ นี่คือใบกระเทียมชุบแป้งทอดจ้ะ อืม อร่อยจ้ะ เมนูแนะนำขอบอกจ้ะ ถ้าใครชอบมันๆทอดๆก็นี่เลยจ้ะ ไปลองทำดูนะจ๊ะ นี่จ้ะ ยาวๆเงี้ย อร่อยมาก คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านจ้ะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจคนเข้าป่าจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ต้องขอจบก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า